สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดนครราชสีมาจัดกิจกรรมปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตเพื่อเป็นการจับตามองและแจ้งเบาะแสเฝ้าระวังการทุจริตครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่านายณัฐวุฒิขมประเสริฐรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาคสามเป็นประธานเปิดโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตโครงการต่อเนื่องขยายผลสำนักงานปปช.จังหวัดนครราชสีมาจัดขึ้นโดยมีผู้เข้าร่วมประกอบด้วยโค้ชกรรมการสมาชิกชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจากพื้นที่ สามสิบสอง อำเภอในจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่ให้ผู้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการนำข้อมูลในพื้นที่ตนเองที่เสี่ยงต่อการทุจริตและทำเป็นข้อมูลนำเข้าผ่านระบบแผนที่ต่อต้านการทุจริตประเทศไทยเพื่อเป็นการป้องกันเชิงรุกซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยการประชุมเชิงปฏิบัติการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตของตนเองซึ่งจะนำไปสู่การปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตในจังหวัดเพื่อนำเสนอการประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกันและเป็นฐานข้อมูลในการป้องปรามการทุจริตเชิงรุกต่อไปครับ